สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ10นักสู้ของเราได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดร.ไมเออร์ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะการดวลมาแล้ว1ครั้งสะสมเงินอยู่ 10,000 บาทวันนี้เขาจะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยกับคุณกุ้งสุทธิราชอาสยามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดวลมาแล้ว1ครั้งเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะครับ จากที่เราดูหน้าทีวีกลับมายืนตรงเนี้ยมันต่างกันมาก
ความกดดันมันต่างกัน
กดดันครับแต่ว่าก็พยายามรักษาสติตัวเองเอาไว้ก่อน
เอาล่ะแล้วก็ชนะมาได้แล้ว1ครั้ง
ครับผม
ตอนนี้เหลืออยู่9ท่านแล้วนะขยับเข้าใกล้เงินล้านไปเรื่อยๆ
ค่อยๆครับผม
ถามก่อนว่าตอนนี้ช่วงนี้งานลิเกของเราเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็ออกทุกวันครับเดินทางทุกวัน
โอ้โห
ครับก็ลิเก เราเป็นลิเกคอนเสิร์ตก็จะเป็นมีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็มีการแสดงลิเกด้วยแล้วก็ฉากไฟแสงสีแล้วก็ใช้ระบบ
ครับ
LED จอ LED อะไรเงี้ยครับก็มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งลิเกแฟนๆก็มาดูก็คุ้มค่า
ก็ครบรสเลย
ใช่ครับ
นะครับมีลิเกด้วยมีคอนเสิร์ตด้วยแสงสีเสียงเพียบ
คอนเสิร์ตด้วยครับ ใช่ครับ
โอ้โหเอาล่ะเพราะฉะนั้นติดตามผลงานกันได้
ครับผม
จ้างได้ตอน
ได้เลยครับจองได้ถึงปีหน้าเลยครับรอเลยครับ
โอ้โหเปิดเลยนะครับเอาล่ะพร้อมหรือยัง
ครับผม พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ กุ้งสุทธิราช อาสยามครับ เอาล่ะประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับหันไปมองรอบๆเลย9นักสู้ที่เหลือคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่2ของคุณครับ เลือกหมายเลข
หมายเลข4ครับ
4คุณคิตตี้ เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคิตตี้นะคะ นางสาวมณพรเกตพรหมทำอาชีพเป็นพนักงานโรงแรมค่ะ
เป็นพนักงานโรงแรมนะครับ
ค่ะ
คุณกุ้งเลือกคุณมาเป็นการดวลครั้งที่2มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมฮะ
ถึงคิตตี้ชื่อจะเหมือนแมว แต่จริงๆแล้วชอบกินกุ้งนะคะ
ถึงกุ้งจะตัวไม่ใหญ่แต่ก็เคี้ยวยากนะครับ
เอาละสิ เดี๋ยวใครจะเคี้ยวไข่ต้องมาพิสูจน์กันและนี่คือการดวลครั้งที่2ของคุณกุ้งสุทธิราช นี่คือก้าวที่2สู่เงินล้านของคุณกุ้งสุทธิราชนะครับส่วนคุณคิตตี้นักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่คุณคิตตี้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับแสดงให้ปรากฏว่าชอบใจด้วยริมฝีปากและใบหน้าถูกต้องครับยิ้ม
ยิ้มค่ะ
มาทางคุณกุ้งกันเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มอย่างชื่นบานถูกต้องครับยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มครับ
กลับมาทางคุณคิตตี้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ยิ้มพร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคอันตรายใดๆโดยไม่ยอมถอยถูกต้องครับยิ้มสู้
ยิ้มสู้ค่ะ
มาทางคุณกุ้งครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ยิ้มแป้นครับ
ยิ้มทำแก้มแป้น ถูกต้องครับยิ้มแป้น มาต่อที่คุณคิตตี้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ยิ้มน้อยๆด้วยความกระหยิ่มใจหรือพอใจ
ยิ้มกริ่มค่ะ
ถูกต้องครับยิ้มกริ่ม มาทางคุณกุ้งครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มวางหน้าไม่สนิท
ยิ้มเจือน
ถูกต้องครับยิ้มเจือน มาต่อที่คุณคิตตี้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ยิ้มอย่างร่าเริงเบิกบาน
ยิ้มแฉ่งค่ะ
ถูกต้องครับยิ้มแฉ่งครับ มาทางคุณกุ้งครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มด้วยความอิ่มใจ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มย่อง
ถูกต้องครับยิ้มย่องครับ ยิ้มด้วยความอิ่มใจ โอ้โหเงียบไปอยู่นานนึกว่ามีปัญหาซะแล้วข้อนี้แต่ตอบถูกจนได้นะครับยิ้มย่องเอาล่ะกลับมาทางคุณคิตตี้กันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่ยิ้มให้เขาแล้วเขาไม่ยิ้มตอบทำให้รู้สึกเก้อเขิน
ยิ้มเก้อค่ะ
ถูกต้องครับยิ้มเก้อ มาทางคุณกุ้งกันบ้างครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มกวนให้เกิดโทสะหรือชวนให้หมั่นไส้
ยิ้มยียวนครับ
ถูกต้องครับยิ้มยียวน มาทางคุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ยิ้มที่มุมปากข้างใดข้างหนึ่งโดยไม่เปิดปากถูกต้องครับยิ้มมุมปาก
ยิ้มมุมปากค่ะ
มาทางคุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มแบบปากแยกเขี้ยวเป็นการขู่ขวัญให้เกรงกลัว
ยิ้ม เสีย
ถูกต้องครับยิ้มเสยะครับ
ยากนะ
มาทางคุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่รู้สึกเก้อหรือขวยแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรก็ฝืนยิ้มออกมา
ยิ้มแก้เก้อ
ถูกต้องครับยิ้มแก้เก้อนะครับ มาทางคุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยิ้มแล้วยิ้มอีกด้วยความดีใจหรืออิ่มเอิบใจ
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ยิ้มแล้วยิ้มอีกด้วยความดีใจหรืออิ่มเอิบใจ
ยิ้ม ยิ้ม
เร็วครับ
ใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นึกอะไร ถูกต้องครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ
สุดยอดจริงๆ
ช่างเลือกซะจริงๆนะคะคุณกุ้ง เห็นคุณคิตตี้สวยหวานแบบนี้ ไม่นึกเลยว่าจะแกร่งเกินตัว ดวลกันหมัดต่อหมัด สู้กันจนแทบจะยิ้มไม่ออก เราให้ทั้งคู่พักก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อค่ะ
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในก้าวที่2สู่เงินล้านของคุณกุ้งสุทธิราชนะครับดวลกับนักสู้จากทางบ้านคุณคิตตี้ดวลกันไปอย่างเรียกว่าสนุกสนานเลยทีเดียวความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงคุณกุ้ง
มันเริ่มติดแล้วครับเริ่มติดบ้างเล็กน้อยรู้สึกว่าเริ่มเกร็งๆแล้วแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมเอายันกันตกเอายันกันตกมา
เดี๋ยวนี่คุณมียันกันตกด้วยฮะ
ผมเอายันกันตกมาครับ
โอ้โห เอาล่ะแล้วคุณคิตตี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมันเต้นในหัวใจพี่ไหมจ๊ะ
จะบอกว่าพี่กุ้งอาจจะ คิดผิดหรือเปล่าที่เลือกคิตตี้มาเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวคุณคิตตี้มีคนเขาอยากจะคุยกับคุณ
ตื่นเต้นมาเต้นในหัวใจพี่ไหมจ๊ะ
ยังไงคะ
มันจะได้มีความบูหวาเล็กๆสเปคบู
เอาล่ะถือว่าให้กำลังใจ
ครับพี่ครับผมสุดยอดเลย
เอาล่ะมาดวลกันต่อเลยดีกว่าครับตอนนี้ตั้งสติกันให้ดีทั้งคู่เลยนะครับคำถามต่อไปอยู่ที่คุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ภาชนะสำหรับตักน้ำ
ขัน
ถูกต้องครับขัน มาทางคุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เรียกจำนวน10ร้อย
พัน
ถูกต้องครับพันครับ กลับมาทางคุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่รู้สึก
คันค่ะ
ให้อยากเกา ถูกต้องครับคัน มาทางคุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เป็นไปตามเวลาที่กำหนด
ทัน
ถูกต้องครับทันนะครับ มาถึงคุณคิตตี้20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มีทางออก
ตันค่ะ
ถูกต้องครับตัน มาต่อที่คุณกุ้งสุทธิราชครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เปลี่ยนจากทิศทางหนึ่งไปอีกทิศทางหนึ่ง
หัน
ถูกต้องครับหัน คำถามต่อไปอยู่ที่คุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับส่วนหนาของมีดหรือขวานซึ่งอยู่ตรงข้ามกับคม
อะไรอ่ะกันตันรันคืออะไร สันค่ะ
ถูกต้องครับสันครับ คุณคิตตี้หน้าตาตกใจเลยเจอคำถามขึ้นมาเหมือนจะไปไม่ถูกนะฮะสุดท้ายตั้งสติได้ก็ตอบว่าสันก็ถูกต้องนะครับกลับมาทางคุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เพลินถูกอกถูกใจออกรถออกชาติถูกต้องครับมัน
มัน
กลับมาทางคุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องป้องกันการกระทบกระแทกด้านหน้าและด้านหลังรถยนต์
กันชนค่ะ
ถูกต้องครับกันชน มาต่อที่คุณกุ้งสุทธิราชครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับเปลี่ยนแปลงไปกลับกลายไป
ผันแปร
ถูกต้องครับผันแปร มาที่คุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์
ฝันเฟื่องค่ะ
ถูกต้องครับฝันเฟื่อง ท่าทางคู่นี้ก็น่าจะดวลกันนานอีกแล้วนะครับใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในก้าวที่2สู่เงินล้านของคุณกุ้งสุทธิราชนะครับดวลกับนักสู้จากทางบ้านคุณคิตตี้มาต่อที่คุณกุ้งครับ20วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ แบ่งเฉลี่ยตามส่วน
สัดส่วน ปันส่วน
ถูกต้องครับปันส่วนครับแบ่งเฉลี่ยตามส่วนต้องปันส่วนนะครับ เอาละครับมาต่อที่คุณคิตตี้ครับ20วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดื้อดึงไม่ยอมแพ้ดื้อดึงไม่เข้าเรื่อง
ดันทุรังค่ะ
ถูกต้องครับดันทุรัง มาต่อที่คุณกุ้งกันเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ ชั้นลำดับ
อันดับ
ถูกต้องครับอันดับ มาทางคุณคิตตี้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุหรือหลักฐานข้อเท็จจริง
อะไรอ่ะ
ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุหรือหลักฐานข้อเท็จจริง
ผันบูนผันบูนอะไรอ่ะอันกันกัน
นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ตันอะไรอ่ะ
แล้วครับ แล้วครับตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุหรือหลักฐานข้อเท็จจริง
ผัน ปัน
หมดเวลาครับ คุณกุ้งตอบได้ไหมครับ
ชันสูตรครับ
ถูกต้องครับชันสูตรครับ และการดวลครั้งที่2ผู้ชนะได้แก่คุณกุ้ง สุทธิราช เกิดอะไรขึ้นกับคุณคิตตี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอ้โหเลยพลาดคำนี้ไปคุณคิตตี้มีอะไรอยากจะบอกคุณกุ้งหน่อยไหมครับ
จะบอกว่ามารายการนี้เพราะว่าคุณยายดูทุกวันเลยแล้วจะบอกคุณยายว่าไม่ให้ดูพี่กุ้งละ
อ้าว
เอ้า
เพราะอะไรเพราะกุ้งเขามาชนะโอ
เพราะพี่กุ้งทำหนูตกใช่
โอ้น่าสง้สาร
เอาล่ะถึงเวลาของคุณคิตตี้แล้วเห็นบอกว่าอะไรนะคุณยายชอบดู
ใช่คุณยาย
คุณยายบอกให้มารายการนี้
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณยายบอกไหมว่าเดี๋ยวเราจะต้องตกลงไป
จริงๆตั้งใจว่าเราจะไม่ตก
ตั้งใจว่าจะไม่ตกตอนนี้ต้องตกแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณยายสักนิดนึงไหมครับ
ใช่ วันนี้ทำเต็มที่แล้ว ได้เท่านี้จริงๆค่ะ
ได้เท่านี้จริงๆเอาล่ะตอนนี้คุณยายเตรียมตัวดูคุณหลานตกนะครับคิดว่าคุณยายเขาจะหัวเราะเสียงดังไหมอยู่ที่บ้าน
ไม่
จริงเหรอ
ไม่รู้
คุณยายเขาจะสงสารหรือคุณยายเขาจะนั่งหัวเราะอยู่
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้งั้นมาพิสูจน์กันถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณคิตตี้คือเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท ชนะครั้งที่2ได้เงินสะสมกลับมา 20,000 บาท รวมตอนนี้ชนะไปแล้ว2ครั้งสะสมเงินอยู่ 30,000 บาท ตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที8ท่านครับคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
2ครับ
หมายเลข2นะครับแอมแปร
พี่พลาดแล้วค่ะ
โอ้โห
บอกสั้นง่ายมากพี่พลาดแล้วนะครับเอา
แต่ผมจะบอกว่าดวงผมสมพงษ์กับผู้หญิงครับ เมื่อกี้ผู้หญิง2คน
ครับ
ล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้ว
คนที่3เตรียมตัวให้ดีนะครับ
อ๋อ งั้นเรามาลุ้นกับการดวลครั้งที่3ของคุณกุ้งสุทธิราช นี่คือก้าวที่3สู่เงินล้านของคุณกุ้งสุทธิราชนะครับส่วนคุณแอมแปร์สู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่แอมแปร์ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาพนี้หมายความว่า
น้ำใจค่ะ
ถูกต้องครับน้ำใจ หมวดนี้ต้องใช้สายตาให้ดีนะครับกลับมาทางคุณกุ้งสุทธิราชกันบ้างตั้งสติให้ดี20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับภาพนี้ครับ
น้ำปลาครับ
ถูกต้องครับน้ำปลา กลับไปทางแอมแปร์ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
ตา ตา โบตา
ดูดีๆครับ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
หูตา ตา
เร็วครับ เร็วครับ เร็วครับแอมแปร์
ไม่ได้อ่ะ
หมดเวลาครับ
โอ้
คุณกุ้งตอบได้ไหม
ตาโตครับ
ตาโตไงครับ
ตาโต
ทุกอย่างเล็กเออค่ะ
โอ้โหนึกว่าจะดวลกันนานและในที่สุดผู้ชนะในการดวลครั้งที่3ได้แก่คุณกุ้งสุทธิราช เกิดอะไรขึ้นกับแอมแปร์
นั่นแหละค่ะมันคนแบบว่าชินกับตาเล็กตาโตไม่ชินค่ะตาโตไม่เคยเจอค่ะ
อ๋อ แอมแปร์มีอะไรอยากจะบอกคุณกุ้งหน่อยไหม
หนูพลาดแล้วค่ะ
พลาดเอง
ค่ะ
นะครับโอ้โหน่าเสียดายคุณกุ้งมีอะไรอยากจะบอกแอมแปร์หน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาล่ะไม่เคยมาเวทีของเราเลยนี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้น
ค่ะ
นะฮะพลาดไปกับคำว่าตาโต จากนี้ไปจำคำนี้แม่นเลยไหม
ค่ะ สุดหัวใจเลยค่ะ
เราสามารถทำตาโตใส่คุณกุ้งหน่อยได้ไหม
พร้อมนะคะ
ครับ
ครับ อันนี้โตแล้วเหรอครับ
โตแล้วค่ะ
เอาล่ะถึงเวลาต้องส่งแอมแปร์แล้วครับเห็นคนอื่นเขาตกไปเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นแทนค่ะ
แล้วคิดว่าถ้าตอนเราตกเราจะเป็นยังไง
อาจจะสลบนะคะถ้าเกิดเงียบไปก็ให้ทีมงานมาตามด้วย
อ๋อเรามีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับพร้อมทำ CPR นะครับ
ค่ะ
พร้อมหรือยังแอมแปร์
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
อุตส่าห์ไปแบบท้าเขาไว้ว่าแบบพี่พลาดแล้วแต่สุดท้ายเอาเราพลาดเองคือมันนึกคำไม่ออกจริงมันนึกคำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าให้เอาภาพสองอันมาผสมกันเป็นคำก็เลยแบบเอ๊ะทำไมพอมันออกมาอย่างนี้แล้วก็งงสิ ครั้งหน้าจะกลับมาแก้แค้นคอยดู
เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวของแอมแปร์ได้มาเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท ชนะแบบไม่ยากเย็นได้เงินกลับมา 5,000 บาท เอาล่ะตอนนี้ชนะไปแล้ว3คนสะสมเงินอยู่ 35,000 บาทและเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียง7ท่าน พร้อมกับตัวช่วย3ตัวยังไม่ได้ใช้เลยด้วยนะ
ครับ
เอาล่ะใครจะเป็นรายต่อไปต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณ vivo Smartphone วาสลีนข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโกอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์เจนยูและยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการของเราส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านมาที่บริษัท ZENSE Entertainment ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับคุณกุ้งสุทธิราชได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงพฤหัสครับ 6:20 น.ทางช่อง 7 สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ